ใครถามว่า แอร์ โฟร์ ผมขนาดเท่าไหร่นะผมเชิญครับ
สุดล
สุดล่ำโอเคมีของจะมาเซอร์ไพรส์ครับ โอ้โห โอเคนี่ก็เป็นวันเสาร์นะผมเพิ่งเสร็จเพิ่งลงเพิ่งตัดคลิปเสร็จเมื่อกี้ โอ้ยถ้าเกิดผมไม่ได้ตัดคลิปผมก็น่าจะไม่ได้ตัดคลิปยาวเมื่อกี้ก็เลยตัดให้ดูไปตอนหนึ่งก่อนครับผมนี่ยังไม่ได้ทำเลยนะเต็มไปหมดเลย เออเดี๋ยวก็ไปร้านดอมกันไป ไปทำรถ หลายอย่างมากเลยผมที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกันดีกว่าตัดไปอีกทีนะเจอกัน โอเคก็ถึงแล้วครับผม ช่วงนี้พูดเพราะหน่อยนะเจ็บลิ้น เนี่ยเต็มคันเลย มังเอาเนี่ยก่อนนะเต็มคันเม็ดรถน่าตาย
ำได้ได้รู้ว่านะ
ใส่ได้เลยเอาเรามีใส่ชู
ไอ้
บลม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 
อะไรดีดีเต็มทำไมเอาแต่พวกยานัว
เนี่ย อืม อันนั้นเต็มเม็ดเลย หนูเลยเหนื่อยครับ โอเคเดี๋ยวทำมาทีละอย่างเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวลาดีจะแบกรุ่น สามพัน ด้วยนะผมนี่ใส่ประตูเหลือง ลมปลาในลิ้นปี้ตัดเรียบร้อยแล้วก็ผมต้องตัดคลิปไม่ได้มานี่สองวันแล้ว นี่ก็วันท้าย วันนี้เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้แข่งประมาณเย็นๆนี่ anti roll bar ผมตอนแรกมันงอขึ้นมานะ มันสุดจัดเกิน เดี๋ยวใส่ anti roll bar ทีครับมัน โอเค ขอตัวไปหาข้าวกินก่อนไม่ได้กินข้าว โอเคมีของจะมาเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวให้ดูหล่อจัดประหลัดบอก โอ้โห โอเคก็กราบสวัสดีครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับผมผมก็มีเกมมาแนะนำกันอีกเช่นเคยเป็นเกมจากเว็บ ยูฟ่า ลักเก้าเก้านะครับผมมีเกมใหม่ๆให้เล่นมากมายเลยนะผมเพราะว่าแอดเขาเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะแถมมีแอดมินคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะผม
สายหวานไม่ควรพลาด เกมใหม่ น่ารัก สีสันสดใส เล่นง่าย แอดมาเลย
ก็ใครสนใจก็แอดไปได้เลยนะผมที่ ยูฟ่าลักเก้าเก้านะครับผมอย่าอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะโอเคถ้าเกิดผมแล้วก็ไปกันเลย โอ้โหเงาจัด โอ้โห ชอบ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  สวยไหมครับผมทุกคนจ่ายหนึ่งเพลงนี้เพลงมา โอเคค่ำคืนนี้ชิวๆครับผมใส่แอนตี้
ไม่ไปที่อ่ะ
ใส่ฝาวาล์วใส่หม้อลม
รู้จังน้องเอ้ย
ทำไหม
ชิวๆมากคืนนี้
นะ
ใครถามว่าอ่าแอร์โฟ ผมขนาดเท่าไหร่นะผมเชิญครับ
ใช่
สาธิตครับ
สุดสุดลำ
สุดล่ำ
ผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เลี้ยงนะครับ บูทเพิ่มเท่าไหร่สิบปอนด์นะครับผม ยี่สิบปอนด์
เห็นไหมพูดผมยี่สิบปอนด์ไม่ต้องทำได้เลยกันนะ ไม่ต้องซื้อโบ๊ะแบ่งเพลง
หล่อจัดครับผม ชุดนี้
เนี่ยอย่าใส่เข้าแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปทำฝาวาล์วกับอันนี้กันหม้อลมกัน
เออก็ตามมันนอนถูกใจเลย
โอเครอบนี้ก็มีความสุขนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องทำรถเยอะ แค่มาเลือกเลือกกลวยพอ นิดเดียวนะนี่นะ ฟังมา
ล่าสุดแสนนี้ครับ
ไงเดี๋ยวลงมา
ยันฝั่งนี้ว่าเอาหน้ากันนู้
ได้ น้องมานากูแล้ว
ลองนั้นดิลองมาดูดิ
เนี่ยอันเนี้ยตัวกินโบเลย
ตัวกิน
จริงเหรอไม่เอาไม่เอา
ไอ้ที่กว่าหน้าออกมาตั้งกันนี่มา
งานนี้เลย
<laughs>
ตัวมุกช่วยงานนี้เลย
ออกเลยออกเลยออกไม่เอาเสี้ยว
นี่ต่อกันนี่ขึ้นไม่ว่าอันเดียวมันนี่
ขึ้นแม่ไปเลย
มาเลย
เออ
เปลี่ยนเต็มมาปากกันมากันนู้
อันเดิมอยู่เช่น เดี๋ยวใส่ฝาวาล์ว รอบนี้ไม่ต้องทำเยอะนี่ หล่อจ้า
คิดว่า
นี่เด้อ
กระจอกกระจอก ขึ้นมาหน้าขึ้นมาหน้ามา
เดี๋ยวก็ถึงกระเป๋าเลยว่า
อ๋อปกติอยู่เลยลมแรง คุณเตอร์นี่มันหล่อจริงเลย
เนี่ย ใส่นี่ออกเลยนะ กับไปกินต่อต่อเลย
ใส่เลย
ใส่ถึงผ้าโป้งเนี่ย
อ๋อดี ปีนนี่ใจออก โอเคขนาดนี้ช่างใหญ่ก็ได้แก่แล้วครับผม นี่เล็กๆน้อยๆครับ ใส่กับฝาวาล์วหล่อๆ วันนี้โทรกล้องมาเอ้ยวันนี้โทรกล้องผมมากำลังนอนกับนักศึกษาเลยนะสุดจัดคนนี้ เฮ้ยดี เฮ้ย นี่ครับผมเจ้าของลมปลาและลิ้นปีนะผมยืนอยู่ครับ เจ้าของลมปลาและลิ้นปี คันนี้แหละ โอเคก็ถึงวันแข่งแล้วครับผมเดี๋ยวไปล้างรถก่อนค่ะอืมนี่คือสูตรล้างรถครับ นี่น้องมาช่วยล้างรถบอกทนไม่ได้แล้ว ไม่ล้างเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปล้างรถกันก่อนไปแข่งนะ ดินหน้ามาสักสิบโลได้นะ ไปไปคันนี้กันเลย โอเค เหมือนเดิม น้องแม่งดูไม่ได้นะ เออ เออเมื่อคืนก็แป๊บไอ้นี่แตกนะแป๊บไอ้หัว fitting หน้าเครื่องครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยต้องใส่อันลามไว้เลยครับผม จริงๆเป็นหัว fitting นะ นี่หล่อไหม โอเคเดี๋ยวให้เจมล้างรถก่อน เดี๋ยวขอตัดไปไวๆเพราะคลิปนี้ผมจะพาไปแข่งเลยไม่ต้องยืดเยื้อมาก เดี๋ยวเราตัดไปตอนล้างรถเสร็จเลยแล้วกันไปเคสเสร็จแล้วครับผม โอ้ยหล่อคักๆเลย ฮัลโหล เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน คือจะเปลี่ยนเลยก็ได้ครับ นี่ พานี่ไปด้วย ถังน้ำมันสำรอง มันเป็นสูตร โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันสักนิดนึง
Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't Take this damage and the way I feel, can't stand it. Mm.